ใหม่
ไอ้ของเราแล้ว
อ่ะเล่าแล้วอ่ะอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอา เอาเอาข้าวนอนฟัง
อ่าห้องนอนอ่ะ live เอ่อ bedroom
นี่ไงมือมาตัน
moon พระจันทร์ อันนี้อะไรคะ
พี่ดูนอน
หน้าต่างอะไรนะ
ไม่ต้องไปตา
อ๋อ bed ที่นอน
พ่อให้น้องน้ำมาเจอ
อ๋อ น้ำ water คุณพ่อถืออะไรอยู่ใน
พ่อถือถือ
ภาษาอังกฤษสิคะ
ปุ๊บไม่ถือ
เก่งมากค่ะ อันนี้อะไร bathroom
พ่อเอาน้ำมาเจอให้ด้วยอยู่
อ๋อเหรอคะ
ป้าจุ่มป้านอน
เอ้ย ห้องอาบน้ำไม่ใช่เหรอคะ
ป้าลุงพ่ออาบน้ำชิบัวบอกว่าผู้อยากได้นี้
ใช่ค่ะ อะไรคะ เก่ง มาก อืม toothbrush
ชุดไปสิบวัน
เก่งมากครับ ลูกอยากได้อันนี้เหรอคะ soap สบู
โจ๊กส่บู่ ลูกอยากได้ไปที่นี่ลูกอยากได้ฝุ่นน้ำลูกอยากได้สบู่
ครับ อ๋อ ลูกอยากได้ soap สบู่ อันนี้อะไรคะชิงช้า
ลูกอยากได้สีชา
ภาษาอังกฤษสิคะ
ลูกอยากได้เนี้ยลูกอยากได้เนี้ย
swing swing ค่ะ ได้ครับ swing
ชีวิตฉันก็อยากได้เนี้ยลูกอยากได้เนี้ยลูกอยากได้นี้
อันนี้อะไรคะ อันนี้พี่ พี่ขี่อะไร
ลูกอยากได้เนี้ย
อยากได้อันเนี้ย พี่ขี่อะไรบอกกันครับ
นี่คือจักรยาน
ภาษาอังกฤษสิคะ
บัตติโค
โอ้โห เก่งมาก อันนี้อะไรคะเนี่ย
เบิร์ดเนาะ
เก่งมาก อันนี้อะไรคะ
ชิ้นไม้
โอ้โห อันนี้อะไรคะ
ให้แมว
cat แมว เก่งจังเลย อันนี้อะไรคะ
น้องหมาพี่จูได้จาน
เล่นจานเหรอไปดูเล่นจาน อ้าว ลูก
ดูตัวแปร
อ๋อจบแล้วเก่งมากครับตบมือครับ